ทีนี้หนึ่งคนที่พูดไปคือไรอันกราเฟนแบร์กยิงหนึ่งจ่ายหนึ่ง
อืม
และเป็นนักเตะอ่าลิเวอร์พูลที่ทำได้ในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ด้วยอายุที่น้อยที่สุดตลอดกาล
ครับ
ยี่สิบสาม ปีกับร้อยกว่าวันเนี่ยโอ้โหถือว่า
เออ คือยิงหนึ่งแอสซิสต์ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่ง
แจ๋วมากเลยนะ ใช่ยิงจ่ายหนึ่งเออเก่งมากเลยอ่ะ
ใช่
เหมือนนิวป็อกบาไหม
ผมว่าไม่ใช่นิวป็อกบา
อย่าอย่าขอร้อง
อืม นี่ตอนเนี้ยก็ขึ้นมาระดับ
เขาเคยมีฉายาตอน
ฮะ ว่า
ตอนเขาขึ้นมาเล่นตอนเอริกเทนฮากดึงเขาขึ้นมาจากทีมเยาวชน
เออ นี่
อ่าให้พี่บูพูดก่อนเดี๋ยวผมจะเสริม
อ่า
ไม่เออผมบอกว่าตอนเนี้ยมันเหมือนไม่ไม่ใช่นิวป็อกบา มันเป็นพาทริกวิเอร่าแล้ว
อ่านี่เขามองเป็น
อ๋อ
ครบเครื่องครบเครื่องแล้ว
เวียร่า หน่วยก้าน
อืม
รูปร่างหน่วยก้านแล้วเล่นคล้ายๆกันจริงๆเล่นคล้ายๆ
อืม อืม
เออใช่ใช่
กับปาทริกเวียร่านะ
อืม
ใช่บอลไปข้างบน
อืม
เขาพลิกมีลูกพลิก
เกมรับก็ได้เกมรุกก็ได้
อืมอืม
อ่า แต่ตอนที่เทนฮากเขาดึงขึ้นมาเล่นไอ้
อาแจ็กซ์
อาแจ็คซ์
อืม
ที่ที่ฮอลแลนด์เขาบอกนี่คือ new แฟรงค์ไลการ์ด
โอ้
อืมอ่ะก็โอเคก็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 
โอ้เห็นไหมใช่ไหม
อ่ะก็เข้าท่าอยู่ก็เข้าท่าอยู่
ก็ทรงเดียวกันอีก
เออ
อืม
แต่ส่วนตัวมองว่ามีความคล้ายคลึงสตีเวนเจอราร์ดเหมือนกันนะ ในบางอารมณ์
อืมอืมอืม
อันนี้บอกว่านิวป็อกบานี่หยอกเล่นนะเดี๋ยวจะมาคอมเมนต์ด่ากันอีกเออ
อืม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 
ไอ้พูดไปแล้วไม่เห็นต้องกลัวเขามาคอมเมนต์เลยเออ
เจอราร์ด
ก็กล้าดิกล้าพูดเราก็กล้าดิ
ก็นี่ กล้าพูดอยู่
เราไม่ได้ไปด่าพ่อใครนี่
อืม
ใช่ป่ะ
เนี่ยทีแรกก็ไม่มีหรอกมันมีตรงเราช่วยเลยนะ ช่วยยังไงให้มันดูแย่กว่าเดิม
เออ
เหมือนเหมือนเวียร่า
เอาไว้คล้ายเจลาด
เหมือนไรกาดอันนี้มองว่าเหมือนเจอราร์ดเพราะว่าเป็นพลังงานด้วยแล้วบอลที่เขาได้เนี่ยเขาจับปุ๊บเขาจะไปข้างบน
ไอ้รู้จริงนะเนี่ย
เขาจะไปข้างบน
เพราะเจลาดตอนเล่นใหม่ๆก็เล่นแบ็คขวานะ
ใช่เล่นแบ็คขวาเล่นตัวรับ
นี่ก่อนกราเฟนแบกมาลิเวอร์พูลก็เล่นแบ็คขวาบาเยิร์นอยู่สองนัด
แต่ผมว่าไม่เหมือนนะเจอราร์ดอ่ะ
อ่านี่ไม่เหมือนนะ
อ้าว
เออ
ทำไมไม่เหมือนอ่ะ
ทำไม
เพราะเจอราร์ดไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก
อ้าวเฮ้ย
อ้าวเตือนเตือนเตือนเขาเลยอันนี้เตือนเขาเลย
เอ้าก็
คุณผู้ชมครับ
ก็พูดจริงอ่ะ
คุณผู้ชม จัดการเลยฮะแฟนผม จับนี่คือจับจ้วงเจอหลาด
แป๊บนึงนะ
จับจ้วงเจอหลาด
แป๊บนึงนะ
คุณอย่ามาทำงี้เจอหลาดจัดการเลยครับผมเปิดไฟเขียวเลยล่อเลย
เออ
ไอ้
ล่อหมูเลย
ไอ้หยอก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  อ่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เออ
เออ